เราก็สนใจเราก็คุยกับที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเฮ้ยความจริงแล้วแบบเขาก็เห็นนะว่าเราก็แบบบินไปนู่นไปนี่ทำงานอะไรกันมาระยะระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยอ่ะโอเคก็ใช้เงินที่บ้านเนี่ยแหละลงไปประมาณหลักสิบล้านแต่บางครั้งเราก็แอบสงสัยว่าแบบต้องการให้เราไปหาสปอนเซอร์แต่ว่าแพ็กเกจสปอนเซอร์จัดที่ไหนยังไงกี่โมงรายละเอียดของงานนะคะไม่มีให้
อืม
Club Friday ความสัมพันธ์เว่อๆที่หลอกให้เผลอจุดจุดจุด
อา มุกจ๋าว่ายังไงคะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็เอ่อความสัมพันธ์เรื่องเนี้ยที่อยากจะแชร์ค่ะมันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ในเชิงแบบชู้สาวอะนะคะก็ความจริงแล้วความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายนะคะกับลูกน้องที่ที่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องทางการแบบชู้สาวเนาะแต่ว่าเอ่อเราเป็นเลขาเจ้านายอะค่ะที่ดูแล้วก็เป็นเอ่อเจ้านายก็เป็นคนที่แบบมีหน้ามีตาทางสังคม
ค่ะ ๆ อืม
<clears throat> ค่ะ
อะนะคะ
ค่ะ
สำหรับการทำงานเนาะก็เดี๋ยวขอเท้าความนิดนึงก็เอ่อของเราเนี่ยก็จะเป็นทีมทีมเลขาก็มีอยู่ สามสี่ คนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเอ่อเดินทางไปไหนอย่างเงี้ยคือเขาก็จะดูแลแบบทีมเลขาเนี่ยทุกคนเนาะก็ดูแลอย่างดีก็บินก็ให้บิน
อืม
business class พักโรงแรมห้าดาวทานอาหารอย่างดีเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่กินหรูอยู่สบายดีกว่าสำหรับแบบเอ่อการแบบเป็นผู้ช่วยของแบบของเขาอะเนาะ
ค่ะ ๆ
อ่าก็ทุกคนก็
อืม
happy ในการทำงานค่ะจนกระทั่งช่วงหนึ่งที่เอ่อเขาได้โปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งมา
อืม
ซึ่งเอ่อเขาก็ได้สิทธิ์จัดงานเนี้ยมาค่ะเป็นงานแบบระดับโลก
ค่ะ
ค่ะซึ่งเอ่อจะมาจัดที่ประเทศไทย
อืม
อืมค่ะ
แล้วก็ ต้องการใช้เงินลงทุนแบบมหาศาลเลยอะค่ะ
<clears throat> อืม
ค่ะ
แล้วก็เขาก็เลยออกไอเดียว่าแบบเออถ้าโปรเจกต์ใหญ่ขนาดเนี้ยเขาอาจจะลงทุนแบบคนเดียวไม่ไหว
อืม
อยากจะให้แบบช่วยระดมทุนช่วยแบบหาเงินมาลงทุนหน่อย
ค่ะ
แล้วก็แบบใช้แบบ
อืม
connection ของทุกคนที่มีอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เขาก็ต้องการต้องการ
อืม ค่ะ
raise fund ว่างั้นเถอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มั่นใจว่าโปรเจกต์เนี้ยจะต้องแบบได้กำไรแบบมหาศาลกลับคืนมาผลตอบแทนดีมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการลงทุนปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีใครแบบรับประกันการลงทุนเนาะว่าแบบเฮ้ยได้คืนแน่นอน
อือฮึ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาเนี่ยก็กล้าการันตีว่าใช้ตัวเองการันตีเลยใช้แบบตัวเองเป็นประกันอืม
อื ม
อืม
ค่ะ
ว่าแบบเอ่อตัวเนี้ยโปรเจกต์เนี้ยอย่างน้อยอ่ะก็การันตีเลยเอ่อใช้เวลาเอ่อหนึ่งปีในการทำโปรเจกต์
ค่ะ
แล้วก็หลังจบโปรเจกต์ประมาณสามเดือนนะคะก็เคลียร์ funding ที่ลงกันมาทั้งหมดอย่างเงี้ยอืม
อื
แล้วก็การันตีขั้นต่ำเนี่ยเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยจะมากน้อยก็อยู่ที่ผลกำไรของแบบโปรเจกต์แล้วว่าได้มาเท่าไหร่ เราก็สนใจเราก็คุยกับที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเฮ้ยความจริงแล้วแบบเขาก็เห็นนะว่าเราก็แบบบินไปนู่นไปนี่ทำงานอะไรกันมาระยะระยะนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยรู้สึกอ่ะโอเคก็ใช้เงินที่บ้านเนี่ยแหละลงไปประมาณหลักสิบล้านค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ลงไปแล้วก็มีเพื่อนของเราอีกแล้วก็แบบคือเพื่อนเราก็ลงกันมาแบบหลายสิบเหมือนกัน
คือเราก็ไปชวนคนนู้นคนนี้มาด้วย
ใช่เราก็ไปชวนคนนู้นคนนี้มาร่วมลงทุน
โดยที่เราเป็นคนรับประกันว่ามันดีแน่ ๆ อันนี้
อ่า
อืม
ใช่เบ็ดเสร็จก็น่าจะมีแบบหลักร้อยกว่าล้านที่แบบ
โอ้โฮ
ที่ลงมากับทางแบบสายแบบเพื่อนๆเราเขาก็เลยแบบเหมือนให้เราเนี่ยแบบเอ่ออยากให้เราแบบโฟกัสเรื่องการหาหาเงินระดมทุนแล้วก็หาสปอนเซอร์
ค่ะ
แต่ในส่วนของสปอนเซอร์เนี่ยเราก็ยังในอีกภาคนึงอะค่ะในส่วนของการลงทุนเราก็ลงไปแล้วเนาะแต่ว่าในส่วนของภาคการทำงานเราก็ยังต้องแบบอ่ะไปหาสปอนเซอร์เข้ามาด้วยอย่างเงี้ยแต่บางครั้งเราก็แอบสงสัยว่าแบบต้องการให้เราไปหาสปอนเซอร์แต่ว่าแพ็กเกจสปอนเซอร์จัดที่ไหนยังไงกี่โมงรายละเอียดของงานนะคะไม่มีให้
อืม
ถ้าผลว่าพรอเจกต์มันใหญ่ขนาดนั้นเนาะ
ค่ะ
มันก็จะต้องมีการจับมือกันของ สอง ฝ่าย แล้วมันก็จะต้องมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนนู่นนี่
ค่ะ
หาสถานที่วันเวลาจัดงานอะไรต่าง
อืม
ๆ อันนั้นเราไม่ได้เข้าไปอยู่ใน
ก็
ใน loop นั้นเลยเหรอคะ?
เอ่อมีเข้าไปในช่วงแรกค่ะก็คือเหมือนคือก็มีตัวตนจริงว่าแบบอ่ะโอเคมีการติดต่อมีการดีลกันแล้วก็
อืม
อืม
เหมือนแบบแต่ว่าหลวมมากๆหลวมจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยงานกำลังจะจัดอีกไม่นานนี้แล้วเอาเอาย้อนความไปตั้งแต่ตอนแถลงข่าวดีกว่าคือแบบมันควรจะเป็นการแถลงข่าวที่มีความอลังการจัดแบบ proper
อืม ค่ะ อา
โอ้อัน
มากแต่ว่า
อันนี้มีแถลงข่าวด้วย
มีแถลงข่าวด้วยค่ะก็
อ๋อค่ะ
ๆค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแบบงานแถลงข่าวก็เป็นงานแบบเหมือนทำทุกอย่างแบบขายผ้าเอาหน้ารอดอย่างเงี้ยค่ะแบบสติกเกอร์ backdrop ยังติดไม่ตรงเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ
อื
อืม ๆ
อืมแล้วดูแบบ
ม
ดูมันไม่น่าจะเป็นงานที่แบบระดับแบบระดับแบบหลักพันล้านอย่างเงี้ยคือเราก็คุยกับทางผู้ลงทุนท่านอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบ
ค่ะ
โอเคมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คือทุกคนเนี่ยก็เริ่มแบบสอบถามเข้ามากันแบบ
อืม
ถี่มากขึ้นแล้วก็ได้คำตอบที่แบบไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนไปเรื่อยๆคือเหมือนผลัดวันประกันพรุ่งเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วจนวันหนึ่งก่อนการประกวดแบบก่อนจัดอีเวนต์เนี้ยไม่นานอืมก็มีข่าวออกมาว่าเหมือนสิทธิ์ในการจัดงานเนี้ยตกไปเป็นของคนอื่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อ้าว
อา
อืม
เงิน
ซึ่งตอนนั้นทุกคนก็ตกใจ
ไปแล้ว ค่ะ
ใช่มันมันก็เหมือนเราเราจะทำยังไงกับมันต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พยายามถอดบทเรียนเนาะ
อืม
อืม ค่ะ
ว่า ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเรา
ใช่
มันจะยังไงอะ คือ คือถ้าเป็นอันอื่น ๆ เนี่ยพอเข้าใจได้ว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักกันนะมุกเนาะ แต่นี่ความเป็นความสัมพันธ์ของเจ้านายกับลูกน้องอะ
ใช่
แล้ว
แล้วก็เป็นเจ้านายที่น่าเชื่อถือด้วย
ใช่
ได้ค่ะ แล้วเราทำงานกับเขาต่อเหรอ?
ใช่ ไม่ไม่ทำค่ะคือตั้งแต่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรประหลาดอะคือหลังจากวันนั้นอะเราเราถอยเลยเราถอยออกมาแบบ
อืม อืม
ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการทำงานของเขาไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ไหนใดๆก็ตามนะคะ
ค่ะ
อืม
และมันยังมีแบบนี้อีกเยอะมากนะคะ วันนี้นะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยขอบคุณมากที่มุกโทรมาคุยกัน เพื่อว่ามีคนเยอะมากที่เรามักจะคิดว่า
ใช่
อ๋อ ฉันต้องโดนสายมิจฉาชีพโทรมาหลอกแต่อย่างเดียว
อือ ๆ ๆ
แต่นี่คือคนความสัมพันธ์ของคนใกล้ๆตัว ที่มันมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมาโดยตลอดด้วยนะคะ เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะก็
ก็เลยอยากจะแบบ
ค่ะ
โทรมาแชร์นิดนึงว่าแบบถ้าเกิดว่าบางทีแบบคนใกล้ตัวหรือว่าแบบคนรู้จักยิ่งรู้จักเนี่ยอาจจะต้องยิ่งระวังมากเป็นพิเศษเพราะความไว้ใจอะค่ะมันก็มีมากกว่าอื่นๆเนาะแล้วก็แบบความเวอร์ที่มันเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบเหมือนอ่ะโปรเจกต์นี้ดีเวอร์เลยหรือว่าการลงทุน
อืม อืม อืม
อืม
แบบดีเวอร์แบบผลตอบแทนแบบดูง่ายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างดูเวอร์ๆค่ะ
ดูอะไร ๆก็ดูง่ายไปหมด อืม
ค่ะ
อืม
ๆ
มันยิ่งเป็นอะไรที่เราต้องแบบพิจารณาแบบให้ดีๆแล้วก็แบบต้องระมัดระวังให้รอบคอบนิดนึงก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ
อืมค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมุกมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วพรอเจกต์ระดับพันล้านแบบนี้เนี่ยแบบโอ้โฮ
เนาะที่โทรมาเล่า คือคือคือ <clears throat> ทุกคนจะรู้สึกว่าแบบคนมาหลอกก็คงเป็นคนอื่นอะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<clears throat> พอมาเจอแบบนี้เข้าแบบ เออ ก็ยากเหมือนกัน
คนมาหลอกเราเป็นคนใกล้ตัว อาจจะทำให้เราเชื่อได้ง่ายที่สุด
<clears throat>
เหมือนที่เคยได้ยินแหละค่ะ คนที่เราไว้ใจอาจจะร้ายที่สุดก็ได้นะคะไม่เป็นไรมุกเมื่อกี้ไอ้คำปลอบโยนแบบคนโบราณโบราณน่ะเฮ้ยไม่ตายหาใหม่
อืม อืม
ไม่ตายหาใหม่อย่างเงี้ย
<chuckles> เออ แต่มันเสียดายไง
เสีย เสียดายแต่ก็ให้ไปแล้วไม่เป็นไร
ใช่
ไม่ตายหาใหม่นะคะ มุกขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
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 สวัสดีค่ะ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
ความสัมพันธ์เว่อ ๆ ที่หลอกให้เผลอจุดจุดจุด